สวัสดีครับ ผมนายวรยุทธ์บุญมี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ วันนี้จะพาท่านไปดูไปชม โครงการสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้กระทรวงเกษตรเป็นหลักในการขับเคลื่อนโครงการนี้ ซึ่งโครงการนี้ได้ทำในพื้นที่ต้นแบบทุกอำเภอ อำเภอละหนึ่งกลุ่ม กลุ่มละหนึ่งหมู่บ้าน ซึ่งแต่ละกลุ่มมีไม่น้อยกว่า สามสิบ รายนะครับ ให้มีการรับรองการตรวจรับรองแบบ พี จี เอส สุรินทร์นะครับ โครงการนี้ได้ดำเนินการไปแล้ว อยู่ระหว่างที่เรากำลังจะฝึกอบรมเกษตรกรในเรื่องของระบบ พี จี เอส นะครับ ดังนั้นทั้ง สิบแปด กลุ่มนี้ จะนำพาท่านไปดูตัวอย่างของกลุ่มอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองสนิท ซึ่งกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบ้านสำโรง ซึ่งมีการผลิตพืชผักพืชผักอินทรีย์ มีเกษตรกรเข้าร่วม สามสิบสาม รายในพื้นที่ หก ไร่นะครับ เขามีรูปแบบของคณะกรรมการในการบริหารกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งนะครับ มีการผลิตพืชผักอินทรีย์อย่างไร ต้นทางเขาผลิตแบบไหน มีกลางทางเขาแพคเกจจิ้งอย่างไง แล้วก็เขามีตลาดรองรับอย่างครบวงจรนะครับ ซึ่งจะได้นำพาท่านไปชมณบัดนี้ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มต้นแบบในการที่ขยายผลในในในจังหวัดให้ครอบคลุมทั้งอำเภอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญท่านไปติดตามชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมัทนาคองจันทร์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจพืชผักบ้านสำโรงหมู่ที่สามตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ประวัติความเป็นมาของกลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่มได้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชน ธนาคารพืชผักตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ โดยได้จัดทำกิจกรรมกลุ่มปลูกผักมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันค่ะ แล้วก็มีการรวมกลุ่ม รวมกลุ่มเป็นอาหารปลอดภัยของโครงการที่ท่านอบต.หนองสนิทได้จะทำโครงการอาหารปลอดภัยและได้รับสมัครสมาชิกทั้ง สิบ หมู่บ้านของตำบลหนองสนิท และเราได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันมาจนจนถึงปัจจุบันและได้ตั้งเป็นตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มสหกรณ์ธนาคารพืชผักบ้านสำโรงค่ะ มีคณะกรรมการทั้งหมด สิบ ท่านค่ะ โดยที่ตั้งที่ตั้งกลุ่มก็บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีการวางกฎกติการ่วมกันโดยที่สมาชิกทุกคนต้องเข้าร่วมประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งไม่เกินสามครั้งก็จะถูกตัดออกจากการเป็นสมาชิกค่ะ กรรมการแต่ละท่านก็จะมีการ
ที่รับผิดชอบแต่ละอย่าง
ทำ รับหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันโดยการแบ่งหน้าที่ให้แต่ละท่านรับผิดชอบไปแต่ละแผนกแผนก
ผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
ผลผลิตตอนนี้นะคะก็คือเรา
คุณภาพเป็นยังไงบ้าง
คุณภาพเรารับ มาตรฐาน Organic Thailand และเราได้
ใบรับรอง
ใบรับรองเกษตรอินทรีย์
ของออร์แกนิกไทยแลนด์ของกระทรวงเกษตรเนาะ
ของออร์แกนิก ค่ะของกระทรวงการเกษตรค่ะ
ก็ผลผลิตก็ดีนะครับ แล้วก็ตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ตลาด
มีปัญหาไหม
ตอนนี้ตลาดไม่มีปัญหาค่ะตอนตลาดตอนนี้ขยายกว้างมากค่ะเรากลุ่มทางกลุ่มเราผลิตผักผลิตผักไม่ทันเลยค่ะ
ออเดอร์เพิ่มขึ้น
ออเดอร์เพิ่มขึ้นค่ะ
ผลิตไม่ทันนะครับ
ค่ะ
ผลผลิตก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อ่าเป็นเป็นจุดเรียนรู้ให้กับ ประชาชนในอำเภอจอมพระด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีแนวโน้มจะขยายผลเพิ่มขึ้นไหมครับ
มีค่ะก็คือเรา จะขยายออกไป ทุกหมู่บ้านค่ะ
ในทุกหมู่บ้านนะครับโอเค
ค่ะ สำหรับการปลูกผักที่ปลอดสารเคมีคือเราปลูกผักอินทรีย์ที่ มีคุณภาพนะคะก็ มันมัน มันมันเป็นความ ความภาคภูมิใจค่ะที่เราสามารถปลูกผักอินทรีย์ได้ค่ะโดยที่ เราสามารถปลูกผักให้กับเกษตรกรที่ได้รับประทานผักที่ปลอดภัยนะคะก็ตรงนี้ค่ะสำหรับการลงทุนในการปลูกผักอินทรีย์นะคะมันมันมันก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะคะเพียงแต่เราเอาใจมาทำเท่านั้นนะคะเราก็สามารถปลูกผักได้ค่ะซึ่งไม่ มันไม่ยากหรือไม่ง่ายแต่ว่าเราก็พอทำได้ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มเนี่ยเขามีรายได้ยังไงพอดีขึ้นไหมเป็นยังไง
ตั้งตั้งแต่ที่เราได้ร่วมกิจกรรมคือปลูกผัก สมาชิกทุกคน คือมีรายได้ให้กับครอบครัวโดยที่ไม่เดือดร้อนแต่ก่อนสมาชิกจะ จะจะไม่มีรายได้หลังจากที่หลังหลังจากที่ทำการเกษตรหรือคือทำนา แล้วก็อยู่ว่างโดยที่ไม่มีรายได้อะไรเลยแต่พอมาเข้าร่วมโครงการตัวนี้ก็คือเกษตรกรอยู่ได้
การผลิตแต่ละผักเนี่ย ทั้งคนทั้งกลุ่มเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบเอง
ต้องรับผิดชอบเองค่ะ
รับผิดชอบกันเองแล้วก็เขาก็ต้องดูแลกันเองทั้งหมด
ค่ะ
ในในกลุ่มที่หนึ่งนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็กำหนดพืชให้ปลูกพืชผักให้ปลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ จะปลูกปานตามแผนปฏิทินค่ะ
ตามแผนที่เราปฏิทินแล้วก็ ทีนี้เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะให้เขา ทำตามแผนการผลิตว่าจะเก็บเกี่ยวเมื่อไรจะส่งตลาดอย่างไรอันนี้เราเราทำยังไง
ค่ะ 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 วันนี้วันนี้สมมติว่ากลุ่มนี้จะออกผักบุ้งนะคะเราก็มี
ครับ
รับออเดอร์มาแล้วก็สั่งกลุ่มเลยว่าวันนี้กลุ่มนี้ต้องออกผักบุ้งไปสิบกิโลหรือห้าสิบกิโลนะเขาก็จะพากันเอาผักบุ้งออกทุกคนค่ะในในในกลุ่มของเขาค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
คือ จะมันจะได้ออกทุกคนค่ะ
ครับตอนนี้ตลาดที่จังหวัดสุรินทร์เราเนี่ย เขาต้องการอะไรมากที่สุดตอนนี้
ตอนนี้ตลาดทางจังหวัดสุรินทร์ก็ที่ผักที่เรา รับออเดอร์มากที่สุดก็คือผักบุ้งผักกวางตุ้ง
ผักบุ้งกับกวางตุ้ง
แล้วก็ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมอีกต้นอย่างหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ผลิตแบบแบบต้องการเยอะมากใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตลาดที่เราส่งนี่คือมีตลาดอะไรบ้างครับ
ตลาดที่เราส่งก็มี ตามโรงพยาบาล ในใน
ในจังหวัด
ในจังหวัดและในอำเภอค่ะ
อำเภอ อ๋อแสดงว่าแสดงว่ากลุ่มของเราเนี่ยเข้าร่วมโครงการโครงการตลาดอ่าโครงการโรงพยาบาลอาหารปลอดภัย
ค่ะ
ส่งผักให้โรงพยาบาลทุกวัน
ค่ะแล้วก็ส่งให้โรงเรียนแล้วก็
ส่งให้โรงเรียนด้วย
ค่ะและร้านหมูกระทะด้วยค่ะ
ร้านหมูกระทะด้วยห้างสรรพสินค้ามีไหม
มีค่ะคือเราส่งโรบินสันค่ะที่ตลาดจริงใจค่ะ
ที่ ครับ ครับตอนนี้ก็คือคิดว่าออเดอร์นี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมหรือว่า
เพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นแล้วเราทำยังไง
ค่ะ ตอนนี้ก็คือปัญหาที่เราพบก็คือเราสามารถ ไม่สามารถจะผลิตผักให้ลูกค้าได้ได้ได้ตามออเดอร์ค่ะก็คือเราผักเราออกได้
ได้ทัน อ๋อ
ตามตามที่ตลาดต้องการแต่ว่าเราปริมาณเราให้ได้ไม่เพียงพอค่ะ
ครับแสดงว่าแสดงว่าผักเรานี่มีชื่อแล้ว
ค่ะ
และได้รับมาตรฐานการรับรองจากกระทรวงเกษตร
ค่ะ
เป็น Organic Thailand
ค่ะ
โดยกรมวิชาเกษตรเนาะ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเรามีชื่อแล้วตอนนี้ก็มีตลาด
ค่ะ
ล้น
ค่ะ
เราวางแผนการผลิตยังไงต่อไปฮะคิดว่า
ก็ตอนนี้นะคะก็คือเราเรา ประชุมสมาสมาชิกวางแผนการผลิต โดยที่เราเราเราจะทำแปลงผักขึ้นสูงค่ะคือเป็นแค่ยกแค่ขึ้นค่ะเพื่อเพื่อเพื่อที่เรา
เป็นแค่ยกแค่ อ๋อยกแค่ขึ้น เพื่อให้สะดวก
ให้สะดวกนะคะ
สะดวกต่อการบริหารจัดการ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแมลงศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
บำรุงรักษา
ค่ะ
ให้มันสะดวกขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันมันใช้ระบบธรรมชาติคือเป็นยกแปลงเป็นแปลงธรรมดา
ค่ะ แปลงแปลงธรรมดา
มันก็เลยลำบากในการบริหารจัดการเนาะ
ลำบากในการบริค่ะ
ถ้ายกแค่ก็จะสะดวกและสบายแล้วก็จะง่ายต่อการจัดการอ๋อครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ พื้นที่ทั้งหมดหกไร่เนาะเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมหกไร่
ค่ะ ค่ะหกจุดห้าค่ะ
หกจุดห้าไร่เนาะ
ค่ะ
แล้วมีแนวโน้มสมาชิกเพิ่มขึ้นไหมครับ
สมาชิกตอนนี้สมาชิกเพิ่มขึ้นค่ะ สมาชิกจากจากเดิม จากเดิมเจ็ดสิบห้ารายนะคะในกลุ่มของสหกรณ์พืชผักนะคะแล้วปีนี้เพิ่มขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสามรายค่ะ
ครับ เป็นหนึ่งร้อยสิบสามรายแล้วเพิ่มขึ้นแล้วนะครับครับอ๋อครับ
ค่ะ ค่ะ และเราได้ขยายพื้นที่ไปที่
ขยายพื้นที่ปลูกไป
ค่ะไปที่ตำ บ้านหมู่บ้านหมู่ที่สี่ค่ะ
ครับแล้วเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรได้มา สนับสนุนยังไงบ้างครับ
เจ้าหน้าที่กระทรวงการเกษตรก็มาสนับสนุนเรื่อง การให้ความรู้
ให้ความรู้
ค่ะ
ให้แนะนำ
ค่ะ
แนะนำให้ความรู้
ค่ะมาเติมเต็มมาค่ะให้กับกลุ่มพวกเราค่ะ
ครับ มาเติมเต็ม ครับ และจังหวัดเขามา ยังไงบ้างครับจังหวัด
จังจังหวัดก็มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงค่ะทุกทุกหน่วยงานค่ะท่านจะมาให้เป็นพี่เลี้ยงทุกหน่วยงานค่ะ
เป็นพี่เลี้ยง ครับครับ ครับ สรุปแล้วคือโครงการแปลกลุ่มนี้เป็นต้นแบบของโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์เนาะ
ค่ะ
ครับก็ว่าเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
เกษตรกรเข้มแข็ง
ค่ะ
เข้มแข็งพอสมควรช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ
เกษตรกรหรือสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะตอนนี้เรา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 ได้ ได้เข้าร่วมโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์ก็คือเรามีสมาชิกทั้งหมู่บ้านได้ได้ได้ร่วมกลุ่มกันจัดทำกลุ่มขึ้นมาเป็นหกกลุ่มค่ะ
หกกลุ่มอ๋อครับครับครับ
ค่ะ คือกลุ่มกลุ่มกลุ่มปลูกผักกลุ่ม
กลุ่มกลุ่มปลูกผักกลุ่มปศุสัตว์
ค่ะ
กลุ่มประมง
ค่ะ
กลุ่ม
พืชผักพืชพืชผักพืชพืชผักสมุนไพรค่ะ
ทุเรียนพืชผักถูกไหมอ๋อ พืชผักสมุนไพรโอเคโอก็เป็นไปตามนโยบายของจังหวัดนะครับ
ค่ะก็มีคณะกรรมการทุกกลุ่มค่ะ
ครับเดี๋ยว
และได้มีกฎกติการ่วมกันค่ะ
ครับ ครับ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ